สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้าต้องขออภัยครับ สองหนึ่งหนึ่งสองมาเลยไอ้ที่ไม่เอามา ไอ้ที่ที่เอาดันไม่มา แก้มือบ่ายครับแต่จะมาหรือไม่มาไงต้องกราบขออภัยไว้ก่อนถ้ามาก็ขอแสดงความแสดงความยินดีล่วงหน้าครับเล่นพันกันและเลขเลขไม่เดินพันกันและ จะผมมีสถิติอย่างนึงเหมือนเดิมครับ ก็อย่างที่ผมรันรันไปที่ห้อง ชุมชนอ่าไม่ใช่ชุมห้องชุมชนครับ วันนี้ผมคงไม่รันต่อนะครับแต่คือผลจีนบ่ายออกอะไรไม่ว่าบนหรือล่างท่านลองเอาไปเล่นครับมันจะมีอยู่แค่สองหางเนาะ ถ้าช่วงนั้นฮั่งเส็งอยู่ลบมันจะง่ายหน่อยครับมันจะมีบนล่างอยู่แค่สี่คู่นะครับจะง่ายจะไม่เยอะจะได้บนล่างแต่ถ้าขึ้นบวกแต่ถ้าขึ้นบวกมันจะมีหลายตัวแปรมากคุณก็เล่นแค่ ไอ้ผลจีนอะไรกันนะครับเนาะแต่ถ้าลงลบท่านสามารถเล่นได้บนล่างไปจับคู่เอาได้นะครับเพราะว่า หุ้นลบบนล่างสลับกันอยู่ไม่แค่สองคู่นะครับ เนาะจากสถิติฮั่งเส็งปิดเช้าสิบแต้มเมื่อเช้าปิดสิบแต้มที่สองแปดครับ อาทิตย์นี้หลังจากปิดสิบแต้มเช้าบ่ายตามพี่น้องสองรอบติดแล้วครับมีเบิ้ลหนึ่งรอบผมว่าบ่ายนี้โอกาสที่จะเป็นเลขพี่น้องเป็นไปได้สูงมากนะครับพี่น้องถ้าใครเล่นเลขพี่น้องท่านก็เล่นเป็นพี่น้องไปอย่างเดียวเลยครับไม่ต้องมารูดเด่นของผมนะครับแต่ถ้าท่านชอบรูดท่านก็ลองฟังผมเสร็จแล้วถึงจะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านเนาะฮั่งเส็งบ่าย ผมมองอยู่สองตัวแปรครับ ผมมองอยู่สองตัวแปรอีกแล้วแง่สองตัวแปรอีกแล้ว <laughs> ถ้าสามสี่ สามสี่เก้าศูนย์โอเคครับเดี๋ยวผมเจาะไปเลยวันนี้จะมีอยู่ประมาณ หก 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 เจ็ดหางครับหกเจ็ดหางไปหางเอาไปก่อนเด่นแปดครับ สี่แปด ห้าแปด เจ็ดแปด เก้าแปด สี่ห้า หกห้าครับโอเค ร้อยมัดศูนย์ครับร้อยมัดศูนย์ ร้อยมัดศูนย์ ผมชอบอยู่สามคู่นะครับผมชอบอยู่สามคู่แบบเจ็ดแปด หกห้าผมจับที่ลบนะครับเจ็ดแปดหกห้า เก้าแปดสี่ห้า ศูนย์เก้า สามสี่ ท่านใดไม่ชอบสนใจชุดที่แปดท่านก็เล่นชุดพี่น้องผมว่าโอกาสพี่น้องมาเป็นไปได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับสวัสดีสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ